สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านธารทิพย์เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนายพนมใบภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านธารทิพย์
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแนะนำสถานที่ภายในโรงเรียนค่ะ ไปชมกันเลย
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านธารทิพย์ในปีการศึกษา 2564 เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ทำให้โรงเรียนได้ปิดการเรียนการสอนแบบปกติ เปลี่ยนมาจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และออนแฮนด์
ในส่วนของรายวิชาภาษาอังกฤษนั้น ได้มีการจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบ คือ รูปแบบ on hand และรูปแบบออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยครูจะจัดทำใบความรู้และใบงานเพื่อแจกนักเรียนในทุกวันจันทร์ จากนั้นให้นักเรียนนำมาส่งในวันจันทร์ถัดไป ในส่วนของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet เนื่องจากนักเรียนมัธยมส่วนใหญ่มีความพร้อมทางด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยีมากกว่านักเรียนชั้นประถมศึกษา ทั้งนี้ครูได้มีการแจกเอกสารประกอบการเรียนออนไลน์ในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น
ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนในระดับชั้นปฐมวัย ได้มีการแจกใบงานและแบบฝึกหัดให้นักเรียนสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยได้นัดหมายกับนักเรียนและผู้ปกครองมารับและส่งใบงานทุกวันจันทร์ และได้มีการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเรียนรู้ของแต่ละหน่วย อัปลง YouTube เพื่อสะดวกต่อการเรียนรู้ หรือเด็กสามารถเรียนรู้ย้อนหลังเพื่อให้ทบทวนเนื้อหาได้ การเช็คใบงานของนักเรียน ครูจะเช็คโดยการส่งใบงาน และการโต้ตอบจากสานสัมพันธ์ที่ครูแจกไป
การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ในระดับชั้นอนุบาล 2 จะมีรูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand โดยเป็นการรับใบงานในทุกๆวันจันทร์ ซึ่งจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำครบทั้ง 5 วัน และการทำคลิปวิดีโอการสอนลงในแอปพลิเคชัน LINE ส่งให้เด็กๆได้เรียนรู้ สัปดาห์ละ 1 หน่วย และให้นักเรียนได้ feedback กลับมาเป็นวิดีโอในการทำกิจกรรม การวัดและประเมินผลงานของเด็กๆนั้น คุณครูจะให้ผู้ปกครองได้ถ่ายรูปการทำงานและผลงานของเด็กๆ ส่งมาที่ไลน์กลุ่ม
ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในครั้งนี้ มีนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายเรืองพร พุทธสาร นักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษ นางสาวพรรษา คุ้มศรี นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย นางสาวเจนจิรา จันขุน นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์